ข่าวลือเนี่ยมันคือความจริงที่ปิดไม่มิดนะครับในแวดวงการเมือง
อืม ค่ะ
นะฮะแล้วหลังจากข่าวนี้ออกไปก็จะได้เห็นเลยว่าแกนนำพรรคชาติไทยพัฒนาทุกคน
อืม ค่ะ
ก็ไม่มีใครออกมาปฏิเสธ
เออ
นะครับพูดกันตรงๆภาษาทางการเมืองน่ะนะครับก็คือแบ่งรับแบ่งสู้
อืม คุณนิกรน่ะยอมรับเลยอ่า
ฮะเพราะนั้นผมผมเอาหลักก่อนนะพี่ว่า
ค่ะ
ในการเลือกตั้งแต่ละครั้งเนี่ยไอการพูดคุยกันเรื่องแบบนี้มันมันมีเป็นประจำ
อืม ค่ะ
นะครับผมเอามาขยายให้ว่าสำหรับใครก็ตามที่สนใจการเมืองนะแล้วมีโอกาสไปที่สภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
อืม อืม อืม
มันมีโต๊ะอาหารอยู่สองโต๊ะอยู่ตรงข้ามร้านลาดหน้าอยู่ที่โรงอาหารใหม่นะครับชั้น
อืม อืม อืม
บี สอง ของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
อืม
ไปส่องดูก็ได้ นะครับโต๊ะอาหารสองโต๊ะนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีนักการเมืองสารพัดพรรคเขาก็จะมานั่งคุยกัน
อืม อืม อืม
นะครับคราวนี้ไอ้ข่าวเรื่องแบบนี้นะพี่
อืม
มันก็อื้ออึงกันอยู่แนวแนวไอ้ตรงนั้นแหละ